โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่กับผม iZESUS อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตามล่าหาชะเอมกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ ก็อย่างที่คลิปที่แล้วผมเปิดไปก็จะมีที่เปิดได้ก็คือมีรถนมนะครับ ตอนนี้รถนมผมก็หนึ่งดาว แล้วก็มีน้องเฮด ไอ้นี่นะ ตอนนี้มันตก meta ไปแล้วนะจากที่เมื่อวานบอกแล้วเห็นวันนี้มีคลิปมีคนมีคนใต้คอมเมนต์บอกว่าวิธีการดูว่าเราได้กี่ตัวมันอยู่ที่แป้นพิมพ์ครับพี่พิมพ์ของตัวคุกกี้จะเป็นสีรุ้งกี่ตัวนั่นแหละได้เราได้ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าวิธีการดูว่าเราได้ epic หรือเปล่าก็คือการว่ามันมีอ่าตัวคุกกี้ clover แล้วก็แม่มดยิ้มหรือเปล่าอยู่สองวิธีนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็เข้าใจผิดไป โอเควันนี้เราจะมาเปิด คุกเอ่อเปิดกาชากันนะครับผม หมื่นสองพัน เพชรนะฮะแล้ว ก็มาเปิด เปิด หมื่นสองพัน เพชรแล้วก็เปิดแพ็คนะฮะเปิดแพ็คเอ่อการันตีหนึ่งแพ็คนะครับผมซึ่งเราจะตามหาชะเอมกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาต จับจ่ายใช้ฉอยก่อนนะครับผม ที่ผมมาเติมก็คือแพ็คนี้ครับผมแพ็คเกจสุ่มคุกกี้พิเศษ volume เอ่อ พวกสองนะครับผม นะฮะก็จำนวน นิดหน่อยนะฮะขออนุญาตเติมนิดนึงแป๊บนึงฮะ ซึ่งมันจะเปิดเลยนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะมันจะเปิดเลยเฮ้ยมาแล้ว โอ้โห อันจุดนี้อันนี้คืออ่าการันตีนะแพ็กการันตีมันต้องได้อยู่แล้ว โอ้ได้ตัวเดียวนะฮะเสียดายจังได้ตัวเดียว เริ่ม อันนี้เป็นแพ็กการันตีแล้วนะแต่เรามาต้องมาการันตีว่าเราจะได้อะไรได้ชะเอมกูหยุดเลย <laughs> คือผมอยากได้ชะเอมมากเลยฮะ อ่ามาแล้วครับตัวแรกเลย What the fuck? What? What the fuck? โอ้รถนมนี่ได้บ่อยมากเลยครับใครบอกบอกไม่ได้บ่อยนี่โอ้โหเยี่ยมาก รถนมผมได้บ่อยมากเลยอ่ะ ที่เรานี่จะบวกสองปลดสองดาวเนี่ย โอเคครับก็จะได้มาอีก สามพัน เพชรแล้วก็ได้ไอ้นี่มาด้วยนะฮะแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์คุกกี้นะสิบอัน ให้ผมขอเจอแพ็คหนึ่งก่อนแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับตอนนี้ผมก็เติมไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรก็อาจจะเติมอ่าเปิด หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรเลยแล้วกันนะ ซึ่งอ่าผมอาจจะเปิดตู้ เปิดตู้เอพิโซเอพิโซทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมผมเพราะว่ามัน rate คงไม่ออกเอพิโซตลอดเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิด อ่าแป้นพิมพ์สิบครั้งฟรีก่อนแล้วกันนะฮะไปครับ โหหนึ่งตัวจะได้ไหมไม่ได้ได้อ่ะ เออ เอ้ย โอ้ไม่ได้อะเกลือฮะขอ skip เลยกันโอ้เกลือยับยับเกลือยับยับ โอ้ตอนนี้เอพิโซดผม ผมไม่นี่นะสองดาวแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมไปอัพเอ้ยค่อยไปอัพทีหลังนั่นเรามาเปิดก่อนต่อเลยครับผมไม่รีรอ สามตัวไม่ใช่สามตัว เออ เกลือเกลขอ skip เลยกันครับท่านผู้ชม อะโวคาโดนะครับ อ่าน้องแพนเค้กคุกกี้และแพนเค้กนะครับผมไปเลยกัน โอ้โห เดี๋ยวผมว่าผม ผมเรากดทีเผลอไปดี มาตัวเดียวเอเวน เฮ้ย น่ากลัวสามครั้งก็ด่า อือเกลือยับยับ เกลือยับยับ เออผมว่าเดี๋ยวผมไปอัปเกรดอ่าเอสเปรสโซ่ก่อนดีกว่านะฮะ เลื่อนระดับขั้นไปก่อนเลย ขอพักก่อนละพักก่อนผมว่าเดี๋ยวผมจัดสวนก่อนดีกว่านะอู้กดผิดกดผิดโอ้โหมือลั่น โอ้ ทีเผลอนี่ไงอุ้ย มันเกินไปเปล่าอ่ะ มันเกินไปเปล่าอ่ะ มันเกินไป สี่สี่ครั้งแล้วนะ ไม่ออกไม่ออกสักไม่ออกสัก epic นึงเลยเหรอเกินไปละเกินไปจริงๆเกินไปจริงๆครับ มันเกินไปว่ะท่านผู้ชม มันเกินไปว่ะไอ้เหี้ย ไปครับสองครั้งสุดท้าย มาสามตัวฮะ เฮ้ยห้าครั้งติด โคตรเกลือ เกลือจัดจัด เกลือมากครับ ไม่ได้เลย เกลือมาก โอ้โห เข้าท้าแล้วขอได้ก็ดีใจฮะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย มันเกินไป สี่สี่ครั้งแล้วนะ ไม่ออกสัก ไม่ออกสัก epic เลยเหรอเกินไปแล้วเกินไปจริงๆเกินไปจริงๆครับ ยิ้มหน่อย ไม่ได้เลย what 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 หนึ่งหมื่นห้าพันเพชรไม่ได้สักตัว ถ้าไม่รวมแพ็กการันตีที่ผมเปิดไปเมื่อกี้นะไม่ได้สักตัว คืออะไรครับ โอ้โห สุดยอดเกม สุดยอดของสุดยอดเกมครับ โอ้โห ความเกลือนี้ มันไม่ได้อยู่ที่เกม มันอยู่ที่กูนี่แหละ ไม่ได้สักตัว โอ้เอเปโซผม ก็สองดาวแต่ว่า โอ้ เอมแม่งไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม ผมปวดหัวเลยว่ะท่านผู้ชม มันชะเอมมันไม่อยากให้ผมจริงๆว่ะ คือแบบ คือแบบมันแย่มากครับ คลิปนี้ อี พี สอง ตามล่าหาชะเอมมันคือแย่มากๆ อี พี นี้ ความเกลืออย่างนี้นะ คือแบบ อ๋อ โอเคครับ ถ้าใครอยากให้กำลังใจผมนะ ก็กดไลค์นะ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจให้ผมด้วยนะ iZESUS นะ ไว้จะเจอต่อ part หน้านะ ว่าเราจะมาเปิดตามล่าหาชะเอมหัว กันต่อไหมนะฮะ ก็เจอต่อคลิปหน้าครับ วันนี้ผมเกลือมาก แถมได้ตัวซ้ำอีกรสนม แค่การันตีแย่มากครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า